สวัสดีค่ะ มาเจอกันเย็นวันศุกร์นะคะ วันนี้แม่ดาก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็เป็นสาระน่ารู้สำหรับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวแม่ดาเองด้วยนะคะด้วยว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะทราบแล้วว่าแม่ดาเนี่ยเพิ่งได้รับการผ่าตัดก้อนที่ต่อมไทรอยด์นะคะ แล้วก็ผลวินิจฉัยของคุณหมอก็ออกมาแล้วว่าแม่ดาเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ชนิดไม่รุนแรง แล้วก็เป็นระยะเริ่มแรก การรักษาของคุณหมอก็คือไม่ต้องกลืนแร่เพราะพบหมอเวชศาสตร์นิวเคลียร์คุณหมอบอกว่ามันเล็กมากไม่มีการแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่น เพราะฉะนั้นก็คือให้ติดตามอาการตามที่คุณหมอหูคอจมูกที่เป็นผู้ผ่าตัดนะคะเขาแนะนำว่าเขาก็ติดตามอาการทุกสามเดือนเนี่ยแม่ดาก็ต้องพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งในวันที่วันพุธ เนี่ยค่ะวันพุธที่จะถึงนี้วันพุธที่สิบเจ็ดกันยาเพื่อไปอัลตราซาวด์ก่อนแล้วก็พบคุณหมอก็จะรู้ว่าเออมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ในเรื่องที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะหลายปีแล้วล่ะเป็นสิบปีแล้วแม่ดาก็ทำประกันชีวิตไว้ซึ่งในตัวประกันชีวิตเนี่ยมันก็จะมีตัวเพิ่มเติมเพิ่มความคุ้มครองเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันโรคร้ายนะคะซึ่งแม่ดาก็ไม่คิดหรอกค่ะว่าตัวเองอ่ะจะได้มีสิทธิ์ในตรงนี้ก็คิดว่าคือจะต้องเป็นแบบระยะสุดท้ายหรืออะไรเงี้ยถึงจะแบบเหมือนเป็นมรดกไว้ให้กับคนข้างหลังแล้วก็น้องตัวแทนเขาก็เห็นโซเชียลก็คือ Facebook ของแม่ดาว่าแม่ดาป่วยแล้วก็มีวินิจฉัยมาแบบนี้น้องเขาทักเข้ามาแล้วก็มาหาแม่ดาที่ทำงานแล้วก็มาตรวจสอบกรมธรรม์แล้วน้องก็บอกว่ามันมีสองกรมธรรม์นะคะพี่ดาที่สามารถเรียกร้องสินไหมทดแทนได้ ทีเนี้ยเขาเลยบอกว่าแล้วมันจะได้ไหมเพราะมีความรู้สึกว่าเราก็แบบเอ้ยไม่แน่ใจนะน้องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทำดูก่อนพี่ดาไปเอกสารจากโรงพยาบาลนะคะก็ให้ใบเคลมอะไรเรียบร้อยคำแนะนำต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วแม่ดาก็ไปเอาเอกสารมาพอหลังจากได้เอกสารแล้วก็เสียใบเขียนประกันอะไรโน่นนี่นั่นนะคะก็ น้องเขาเข้ามารับแล้วก็ส่งเอกสารไปประมาณยี่สิบสองสิงหาแล้วหลังจากนั้นพอครบสิบสี่วันทำการน้องก็โทรมานะคะว่า พี่ดามีติดต่อจากประกันบ้างไหมสำนักงานใหญ่บอกไม่มีค่ะน้องบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวหนูโทรสามสายนะโทรสำนักงานแล้วพี่ดาสอบถามข้อมูลก็โทรไปปรากฏสำนักงานใหญ่ก็บอกว่าเอกสารเข้ามาถึงสำนักงานใหญ่วันที่หนึ่งกันยาลูกค้าจะต้องรออีกสิบห้าวันทำการทางบริษัทจะติดต่อกลับแต่ถ้ากรณีว่าขอหลักฐานเพิ่มเติมก็ต้องรออีกเก้าสิบวันนะคะแล้วทีเนี้ยค่ะอพอวันที่ที่ผ่านมาวันจันทร์ วันจันทร์ก็โทรไปใช่ไหมคะว่าสิบห้าวันทำการแต่พอวันเมื่อวาน เย็นตอนเย็นนะคะมันก็มีตอนเช้ามันก็มี เอส เอ็ม เอส เข้ามาว่ากรมธรรม์หมายเลขนี้ได้รับอนุมัติแล้วรอสินไหม เรื่องการเงินนะคะก็ส่งให้น้องตัวแทนเขาดูน้องก็เลยตอนเย็นส่งให้ตอนเช้าพอตอนเย็นน้องก็บอกว่าหนูไม่แน่ใจในตัวกรมธรรม์เพราะตัวเนี้ยเป็นตัวเก่าที่พี่ดาซื้อแต่น้องเป็นน้องเข้ามาหลังจากที่ตัวเนี้ยเขายกเลิกไปแล้วว่าเดี๋ยวสอบถามให้ว่ามันจะได้เบี้ยประกันอะไรยังไงหรือว่าจะหยุดส่งเบี้ยประกันแล้วแต่ว่าไม่ได้เงินในส่วนของกรมธรรม์แม่ดาทำให้สองตัวนะคะปรากฏว่าพอโทรไปคุยที่สำนักงานใหญ่ คำตอบที่ได้คือจากเดิมที่เราคาดว่าสมมติเราคาดว่าเราจะได้สิบแต่เราจะได้เป็นยี่สิบอะไรแบบนี้ค่ะคือในในวงเงินแม่ดาทำไม่ได้เยอะนะคะส่งเบี้ยประกันเดือนละพันนิดๆนะคะก็ไม่ได้เยอะเป็นตัวแบบไม่มีค่ารักษาพยาบาลเพียงแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเงินเก็บมันเป็นเงินเก็บทุนประกันเบี้ยประกันหนึ่งแสนเป็นทุนประกันหนึ่งแสนแล้วก็มันเป็นสัญญาเพิ่มเติมที่คุ้มครองโรคร้ายต่างๆที่เขากำหนดไว้อะค่ะแล้วทีเนี้ย แต่ตัวที่แม่ดาสามารถเคลมสินไหมทดแทนได้ก็คือตัวประกันโรคร้าย ซึ่งซึ่งแบบน้องตัวแทนน่ารักมาก ถ้าน้องตัวแทนไม่ดูแลให้ไม่มาแนะนำเนี่ยแม่ดาก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้เคลมอะไรเลยเพราะคิดว่าตัวนี้น่าจะไม่ได้ แล้วแถมพอเอ่อ ของประกันพอเข้ามาปุ๊บมันก็จะเร็วมาก จะบอกว่ามันจะเร็วเร็วแล้วก็เข้ามาพร้อมกับค่ารักษาพยาบาลเพราะแม่ดาได้ค่าชดเชยด้วย ค่ารักษาพยาบาลที่นอนโรงพยาบาลผ่าตัดสามวันก็ได้เข้ามา ก็เลยมีความรู้สึกว่าการเลือกทำประกัน ถ้าเราเลือกบริษัทที่มั่นคงไว้ใจได้ เรามีตัวแทนที่ดีที่ไม่ใช่ที่เป็นทีมเวิร์คค่ะ ถึงแบบตัวแทนบางครั้งเนี่ยคนเก่าเขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่มีคนรับช่วงต่อที่มาดูแลเราให้คำแนะนำกับเราได้เนี่ยผลประโยชน์มันจะอยู่ที่ผู้ทำประกัน หลายๆคนอาจจะเจอเอ่อประกันที่ไม่น่ารัก คือไม่ได้บอกลูกค้าทั้งหมดว่าไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ถ้าแบบนี้มันไม่ได้นะคะ ถ้าแบบนี้ถึงกรณีแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันจะได้แบบไหนบ้าง ถ้าเราทำความเข้าใจเรารู้กันตั้งแต่เริ่มต้นของการทำประกัน เราจะสู้ข้อข้อดีข้อด้อยหรือว่าอะไรมีการเปรียบเทียบกันเนี่ยประกันคือทางเลือกนึงเหมือนแม่ดาเนี่ยก็คือทำกันไว้คือแม่ดาเนี่ยทำประกันชีวิตให้กับลูกทุกคนเป็นประกันเงินเก็บนะคะมีพ่อเก๋คนเดียว ที่ทำเป็นประกันตัวเล็กเพราะว่าพ่อเก๋เนี่ยคือพอตอนแรกแม่ดาก็ส่งให้ลูกแล้วก็มาส่งของตัวเองแต่ตัวเองก็ไม่มีค่ารักษาเพราะถือว่าเราใช้สิทธิ์เบิกได้เราทำเฉพาะแค่ประกันโรคร้ายแรงเพราะว่าแม่ดามีความเสี่ยงพันธุกรรมบ้านแม่ดาดุก็คือครอบครัวมะเร็งเต้านมครอบครัวมะเร็ง ลำไส้ใหญ่ แต่แม่ดามาเจอที่มะเร็งต่อมไทรอยด์ก็เลยทำคุ้มครองโรคร้ายไว้แต่เหมือนของพ่อเก๋ที่ทำก็คือทำผ่าน call center พ่อเก๋เขาทำเองผ่าน call center แล้วที่แรกพ่อเก๋มีประกันโรคร้ายนะคะแต่ไม่รู้คุยยังไงปรากฏว่ามาเปลี่ยนประกันตอนที่แม่ดาจะส่งเคลมของพ่อเก๋ก็บอกว่าตัวคุ้มครองโรคร้ายของพ่อเก๋ยกเลิกไปแล้วแต่ได้แค่ค่ารักษาพยาบาลแต่ก็ยังดีที่ได้ค่ารักษาพยาบาลตอนพ่อเก๋ admit ไอ ซี ยู สี่เดือนนะคะได้มา ก็เนี่ยค่ะก็คือ การที่เราจะเลือกทำประกันน่ะกับใครกับบริษัทไหนศึกษาข้อมูลรายละเอียดแต่โชคดีที่ตัวแทนประกันที่แม่ดาเลือกทำเนี่ยเขาดูแลลูกค้าไม่ว่าที่จะทำให้เพราะแม่ดาไม่ได้ทำบริษัทเดียวแต่ว่าไม่ได้ทำเยอะนะคะบอกเลยว่าไม่ได้ทำเยอะไม่ได้วงเงินสูงแค่ทำเหมือนเป็นประกันเงินเก็บเป็นประกันอ่าเพราะว่าถ้าเราฝากเงินเองอ่ะเรารู้นิสัยตัวเองว่าเราทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นประกันชีวิตมันเป็นข้อกำหนดว่าถึงเวลาเราจะต้องส่งเนี่ยลูกสามคนแม่ดาก็จะมีประกันเป็นประกันเงินฝากให้เขาเหมือนน้องอิดเนี่ยอ่าก็ทำเป็นชื่อพ่อเขาพอพ่อเขาทุพพลภาพก็อีกสองปีที่เหลือ อ่าพี่ตัวแทนเขาก็มาทำให้ทำเอกสารหลักฐานยื่นบริษัทให้ก็ประกันส่งคุ้มครองไม่ต้องส่งต่อก็อีกประมาณสองปีก็จะได้กรมธรรม์คืนมานะคะลูกก็จะมีทุนก้อนนึงลูกสาวคนโตก็ทำประกันเพราะตอนนั้นของพี่เอิงเนี่ยประกันชีวิตไม่รับเลยเพราะลูกแม่ดาประวัติโชคโชนด้านการรักษาพยาบาลนะคะก็น้องมาทำตอนน้องโตที่เขาโรคทั้งหลายที่เขาเป็นอ่ะมันไม่มีอาการกลับมาอีกแล้วโรคเพราะว่าน้องเกิดอุบัติเหตุจากการคลอดแล้วทำให้เป็นลมชักจากรอยโรคในสมองนะคะตอนนี้น้องก็คือสามารถทำประกันชีวิตได้เพราะว่าน้องไม่มีปัญหามาสิบกว่าปีแล้วค่ะก็สำหรับตัวเล็กคนเล็กของแม่ดาก็ทำประกันชีวิตเป็นค่ารักษาพยาบาลแล้วก็มีเงินเก็บลูกของแม่ดาทุกคนทำไว้แล้วก็จะบอกทุกคนว่าประกันช่วยเหลือได้ ในยามที่เราถึงวันหนึ่งที่เราต้องใช้เหมือนแม่ดาเนี่ยประกันช่วยชีวิตมาแล้วสองครั้ง ก็คือเป็นประกันเงินเก็บที่แม่ดาต้องเวนคืนกรมธรรม์ก่อนแม่ดาทำตั้งแต่สมัยโน้นสิบกว่าปีที่แล้วตอนที่สภาพการเงินเรายังคล่องเพราะว่าลูกยังเล็กทำงานสองคนพอถึงเวลาที่พ่อเก๋ป่วยแม่ดาต้องดูแลลูกสามคนเองแม่ดาเวนคืนกรมธรรม์ของประกันชีวิตมาค่ะก็มาเพื่อใช้จ่ายในยามฉุกเฉินอันนี้คือข้อดีของการทำประกันถ้าเพื่อนๆสนใจทำประกันชีวิตไม่ต้องทักแม่ดานะคะเพราะแม่ดาไม่ได้เป็นตัวแทนในตอนนี้แต่แม่มีคำแนะนำได้ว่า ควรจะ ติดต่อใครอะไรยังไงหรือจะมีตัวแทนเพราะแม่ดาก็มีตัวแทนประกันอยู่ในใจที่สามารถแนะนำต่อให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ